พรีวิวก่อนเกมแมนยูเปิดบ้านเจออาร์เซนอลเกมนี้ก็เตะกันในคืนวันอาทิตย์นี้นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไหนก็หาดูนะครับเขาไม่ได้จ่ายอ่ะอ่ะเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่แมนยูภายใต้อาโมริมเนี่ยนับหนึ่งจริงๆครับไม่ใช่แบบเข้ามาครึ่งๆกลางๆนะครับจะเปิดแบบเต็มสูบนะครับโค้ชเพรสหลังสามที่แต่งตั้งเมื่อพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ งานนี้ได้ลุยแบบเต็มสูบครับจะโชว์ของหรือโชว์อะไรก็ไม่รู้นะครับส่วนปืนใหญ่ก็โครงเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมอะไหล่แบบ ของแพงนะครับคนแรกก็คือโยเกเรสนะครับหัวหอกคนใหม่แล้วก็อีกคนก็คือ Martin Zubimendi กลางสายคุมจังหวะทั้งสองคนพร้อมเดบิวต์นะครับอาร์เตต้ายืนยันแต่ก็มีตัวเจ็บนะครับก็คือทรอสซาเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตเนาะขณะที่กาเบรียลเซซุสก็ยังคงต้องพักต่อไปนะครับส่วนทางฝั่งแมนยูเนี่ยต้องลุ้นนะครับว่าเชสโก้แข้งใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยจะพร้อมลงไหม อาจจะมีลุ้นนะลงในช่วงครึ่งหลังหรือไม่ก็ลงตัวจริงไปเลยนะไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วใช่ไหมก็เสี่ยงๆไปเลยแล้วก็เช็คอาการของเซ็กเซ่แล้วก็มัสซาราอุยที่พลาดทัวร์ในบางช่วงนะครับส่วนอัปเดตบางส่วนก็อาจจะมีการแถลงก่อนเกมเนาะรอดูถัดมาครับมาดูรูปแบบเกมนะครับหลังสามเจอหลังสี่นะครับสาม สี่ สอง หนึ่งเจอกับสี่ สาม สามถ้าผีสามารถหนี press ในแดนกลางของอาร์เซนอลได้หน้าเป้าก็จะได้มีโอกาสเนาะแต่กลางของอาร์เซนอลมีใครบ้างอะเดแคนไลท์ซูเบเมนดี้โอเดกาดโอ้โห สู้ๆนะแมนยูแต่ถ้าหนีไม่พ้นก็นั่นเลยครับตามสภาพนะไหลเข้าทางอาร์เซนอลได้คุมเกมเนาะอีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือริมเส้นครับคือจุดตัดสินอีกหนึ่งจุดเลยนะครับฝั่งแมนยูต้องล็อก Bukayo Saka ไม่ให้ตัดเข้าซ้ายข้างถนัดของเขาได้ง่ายๆนะครับส่วนฝั่งปืนใหญ่ก็ต้องระวังวิงแบ็กของผีด้วยนะครับที่จะซ้อนเติมเข้ามา overload ด้านข้างเนาะสุดท้ายเลยที่จะปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือหน้าใหม่ของใครเนี่ยลงตัวก่อนเนี่ยมีสิทธิ์ได้สามแต้มนะผมว่าแม้เชสโก้จะเสียเปรียบก็คือมาช้ากว่าเนาะเพิ่งย้ายเข้ามา รวมถึงคุณย่าด้วยนะแล้วแบบต้องดวลกับซาลิบาแกเบรียลเนี่ยโอ้โหก็เอาเรื่องอยู่นะส่วนทางฝั่งโยเกเรสเนี่ยมานานแล้วนะครับปรับตัวแล้วยิงได้แล้วด้วยแล้วหลังสามของผีแดงก็เออก็ได้อยู่แหละก็ต้องระวังเรื่องจังหวะการโมงการยิงอะไรของโยเกเรสดีๆนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยจบสกอร์ได้คมมากและช่วงที่โยเกเรสมาแรกๆยังยิงไม่ได้เนี่ยมีโดนแซวด้วยนะครับว่าศูนย์ประตูแต่เสยผมไปยี่สิบเจ็ดครั้งอะไรเงี้ยมีโดนแซวเนาะและแซวว่ามีไอดอลเป็นฮาร์รี่แม็กไกวร์นะครับการเสยผมเกมนี้จะได้เจอกันแล้วเดี๋ยวเองได้รู้ว่าการเสยผมที่แท้จริงเป็นยังไงดูไว้นะโยเกเรสแต่ถ้าอยากเห็นการเสยผมกับตาตัวเองเนี่ยก็ลากเข้าไปยิงเนาะ หลังจากนั้นก็จับตาดูแม็กไกวร์ให้ดีๆ <laughs> เสยแน่ๆครับเอ้ย <laughs> <laughs> อ๋อแล้วก็มีข่าวดีด้วยนะครับโอนาน่าหายเจ็บแล้วครับน่าจะกลับมาลงสนามได้นะซึ่งเป็นข่าวดีของฝั่งไหนทุกคนก็คิดเอานะครับ <laughs> ถัดมาครับคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับฝั่งแมนยูน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโกเป็นโอนาน่าแนวรับก็เดลิดแม็กไกวอีกหนึ่งคนเอาใครดีโยโรอะวิงแบ็กขวาดาโลแล้วกันซ้ายดอกูคู่กลางคาเซเมโรและ Bruno Fernandes กลางลุกสองตัวก็เอมโบโมคุนย่าหน้าเป้าเป็นเชสโก้เลยอะอยากให้วัดกันไปเลยนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลก็ สี่ สาม สาม โกรายาคู่เซนเตอร์ซาลิบาแกเบรียลขวาทิมเบอร์ซ้ายคลาเฟียลี่กลางสามตัวครับโอเดกาซูบิเมนดี้เดแคนไลท์หน้าก็ปีกขวาซาก้าปีกซ้ายมาติเนลลี่หน้าเป้าโยเกเรสนะตามนี้นะซึ่งนี่ก็แค่คาดการณ์นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับแล้วแต่เทคนิคโค้ชนะครับถัดมาคู่ดวลที่น่าจับตาในเกมนี้นะครับซาก้าเจอกับแบ็กซ้ายของผีครับหรือกองหลังฝั่งซ้ายนะครับก็ต้องพยายามปิดลายตัดเข้าในของซาก้าให้ได้นะครับเพราะว่าซาก้ามีทีเด็ดในการหักเข้าในแล้วยิงเองหรือจ่ายให้เพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีและคู่ถัดมาก็คือบรูโน่เจอกับกลางของอาร์เซนอลนะครับไม่ว่าจะเป็นเดแคนไลท์หรือซูบิเมนดี้ก็ต้องรอดูว่าจะได้ดวลกับใครมากกว่าแต่หลักก็ประมาณนี้แหละก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะบรูโน่แล้วถ้าเกิดถูกตัดจังหวะสองเนี่ยผีก็อาจจะเสียความต่อเนื่องในเกมบุกทันทีนะครับและสุดท้ายครับโยเกเรสเจอกับกองหลังผีแดงนะครับอันนี้ก็น่าดูเหมือนกัน <laughs> เอ้ยไหวไหมเนี่ยบอลโด่งชิ่งเร็วหนึ่งจังหวะก็ ชิบชับชิบชับนะครับกองหลังผีแดงก็ระวังให้ดีหวังว่าจะไม่มีคอนเทนต์นะรวมถึงโอนาน่าด้วย <laughs> เราดูซีซั่นใหม่หวังว่าจะเป็นคนใหม่อ่ะสุดท้ายครับเดาสกอร์นะครับโอ้เท่าที่พูดพูดมาเนี่ยอาร์เซนอลดูเหนือกว่าชัดเจนเลยนะทั้งระบบการเล่นที่มันเสถียรมานานแล้วนะครับที่ผ่านๆมาที่ไปไม่ถึงแชมป์เนี่ยขาดแค่ขุมกำลังแนวลึกที่แบบแผ่วไปอะไรเงี้ยเหนื่อยล้าแต่ปีนี้เขาเสริมมาตรงจุดแล้วนะแล้วเกมที่เจอผีเนี่ยเป็นนัดแรกของฤดูกาลถือว่าแรงยังแบบมีเต็มกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นผีแดงโอ้เหนื่อยว่ะหลายๆฝั่งก็มองไปว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะชัวร์ๆนะครับซึ่งผมก็เห็นด้วยนะแต่แอบเอาใจช่วยผีแล้วกันนะครับสงสาร <laughs> อยากให้เปิดดีๆหน่อยจะได้มีกำลังใจเตะกันต่อไปนะครับไม่อยากให้แบบเปิดมาปุ๊บหมดหวังเลยนะครับในบ้านตัวเองด้วยให้แบบฮึดแล้วกันแบบเฮ้ยองลงเสมอหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงเกมนี้คิดว่าจะสกอร์เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมพูดสกอร์เนี่ยไม่ใช่คำแนะนำหรือชี้นำแนวทางช่องทางรวยหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นกันเฉยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน